ซืม่หมด้ใช้ไมทะหรอวะใเคมีเยอะมากเลยอะเคมีไปเอาอกล้ๆนะเคมีนี่ การเปิดแล้วเฮ้ยไม่ไม่ไม่่ทำไวอยแล้วเพื่ออะไรอ่ะเรากินกะต้องดิบจริจริงเใช้รังสีไลร่างเลยใช่อะไรนะ่าพี่กินดิบนะฮะจี่วันนี้้มน่มต้องมดนี่แมะไม่หรอใครใกินกันร่างนีนนี้

เฮ้ไป <co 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 no no ตมก nah? ันองกันไปเลยไปซ้อมไปเะไปซ้อมไปเลยขึ้ทไปขึ้นขึ้ขึ้นขึ้ขึ้นข้นขอ้นขึ้นขึ้น้นขอ้นขึ้นขอ้นขึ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 ้น้นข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 ึ้าขึ้นข้นนข้นขึ้นขึนขึ้นขึ้นข้น้นขึ้นข้นขบ้นขึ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 ้นน